สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องของขวัญที่เราจับฉลากได้ที่โรงเรียนนะคะ ได้หมายเลขเก้านะคะ เป็นน้องของน้องปหนึ่งค่ะ มาดูสิคะว่าข้างในมีอะไรบ้างคะ นี่ฉีกเลยนะคะ อ่ะ เปิดค่ะนะเต้ามีอะไรบ้างหนึ่ง
โอ้ ขนม
มีขนมกี่ห่อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดห่อค่ะ
นับดูสิ อ่า มีขนมสิบเอ็ดห่อนะคะ
หนึ่งสองสามสี่
ขนมห่อละห้าบาทนะคะ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด
อ่า
เอ็ดห่อ
เอาใส่นี่เลยค่ะ เก็บค่ะ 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 เยอะมาก นะคะ เก็บไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ อ่า
บายบายค่ะ